สวัสดีครับก็ กลับเข้าสู่โหมดเช็ครถดีแล้วครับ ว่านเมื่อเช้านี่ไปโรงพยาบาลกลับมาตอนเที่ยงเมื่อวานก็ไปโรงพยาบาลครับ แม่ไม่สบายครับ น้องแฝดก็ไข้เบิดขึ้น ยากครับ ก็ ว่าจะปั้นจัมโบ้นี่คุ้มไหมครับ ใครมีเครื่องครับ วางหัวอะไรดี นี่จัมโบ้มีทะเบียนนะครับคัสซีใหญ่ด้วย เอ่อ มีทะเบียนเรียบร้อยคัสซีก็ได้อยู่นะ เอ่อคัสซีผุครับแต่ว่า เรียบร้อยแล้วครับซับ ซับแล้วก็ทำสีเก็บเรียบร้อยครับ บายช่างอ๋อ จัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยว่าจะปั้นต่อครับมันจะคุ้มไหมแต่มันเป็นเพลาเดียวนะครับ เป็นรถเพลาเดียว เนี่ยเพลาเดียว ใครมีเครื่องครับ สักสองสี่ขึ้นไหวไหมเนี่ยใครมีครับ แนะนำมาหน่อยครับ ปีกนี่ผุแล้วครับผุตัว นี่ตรงนี้ผุครับ แต่มันก็ไม่น่าจะใช่ปัญหา มันผุด้านหลัง เขาจะปั้นแบบงบน้อยๆ ยิบคือแตกข้างเนี่ยแต่ <laughs> อ่ะใครมีเครื่องยนต์ครับอีซูครับสองร้อยขึ้นนี่ทักมาสองสี่ยิ่งดีนะครับใครมีสองสี่ครับ ทักมาหาหน่อยครับ มี ราคาเมตตาไหมครับราคาบูซ่าครับนี่ยางมันเต็มทั้งหมดยางเต็มทั้งสิบเส้นเลย มันจะปั้นหัวยาวก็ไม่ไหวครับหัวยาวไม่มีทะเบียนครับ ก็จะเอากระบะที่หัวยาวมาใส่ วางหัวอะไรดีครับนี่ หัวไปไม่รอดหรอครับหัวสุดเขตชายแดนนี่ คันนี้ก็เอาไปวิ่งอ่อยแต่ก่อนมันเป็น อี พี ร้อยครับวาง อี พี ไม่รู้ว่าจะเก็บหมดเยอะหรือเปล่าต้องรอ นี่ยางก็ดีหมดครับยางเขาใช้ได้หมด เอาคิดเห็นยังไงครับดูรังครับ ก่อนผมเอาไปวิ่งอ้อยครับ เอาไปวิ่งอ้อย ทำรังใส เกียร์ใหญ่ครับ เกียร์ล็อกใหญ่แล้ว อู้พอดีมีเกียร์ฝากด้วย นี่เป็น หก บี จี ครับ ผมว่ามันมันไม่ไหวว่าจะยกลงครับ อยากได้สัก สองสี่ใครมีบ้างครับ แนะนำมาหน่อย มันผุแล้วหัวเอาไม่ได้ครับ เอาใครมีแนะนำมาหน่อยครับ แต่คัสซีคันนั้นสวยกว่าหัวยาวสวย คัสซีเคนครับ ซับมาหมดแล้ว ซับหน้าหลังยิงยาวมาหมดแล้ว